จับมือทำจริง สมัครและซื้อ Bitcoin ใน BinanceTH ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้ในช่องผมจะมี playlist ที่ละเอียดมากขึ้น แยกเป็นเรื่องๆตามที่คนสนใจเข้าไปดูกันได้นะครับ วันนี้ก็จะขอ present ที่มันเกี่ยวกับ content นะครับ ก็คือจะเป็น playlist จับมือทำ how to ซึ่งใน playlist นี้เนี่ยก็จะรวมทุกคลิปที่ผมเคยสอนจับมือทำทั้งหมดเลย อันนี้มาจาก feedback เลยที่บอกว่าด้วยความที่ตอนนี้ playlist Sats เนี่ยเนื้อหามันเยอะมาก ดังนั้นผมก็มีการแบ่งละเอียดย่อยเผื่อใครสนใจเรื่องไหนก็เข้าไปดูเรื่องนั้นได้เลยสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาสอนมือใหม่ สอง เรื่อง ข้อแรกก็คือสมัคร Exchange และข้อที่ สอง คือซื้อ Bitcoin ใน Exchange BinanceTH สาเหตุที่อยากจะทำ content นี้เพราะว่าในคลิปก่อนที่ผมเคยสอนการซื้อ Bitcoin หรือการโอน Bitcoin เข้า Hardware Wallet โดยใช้ บิทคับ เนี่ยมีคนคอมเมนต์ว่าไม่เคยสมัคร Exchange เลย ผมก็เลยจะมาสอนสมัคร แต่วันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ Exchange บิทคับ นะเพราะผมมีอยู่แล้วจะเป็น BinanceTH แต่ละ Exchange จะมีวิธีการสมัครไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็มีขั้นตอนที่ไม่ต่างกันมากดูเป็นไอเดียได้ หรือใครอยากสมัครตัวนี้ก็ทำตามได้เลยสำหรับ Exchange ที่ใช้ซื้อขายเหรียญคริปโตหรือ Bitcoin เนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีแค่ สอง เจ้านี้ยังมีอีกหลายเจ้าเลยที่กลตรับรองปลอดภัยในประเทศไทย ตาม list นี้นะครับผมแปะไว้ให้เลยใครอยากไปหาข้อมูลเข้าไปในเว็บไซต์ของกลตได้มาเรามาทำจริงกันขั้นตอนแรกครับสมัคร Exchange BinanceTH สิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือข้อแรกบัตรประชาชนตัวจริง ข้อที่ สอง คืออีเมลที่ใช้งานได้จริง เปิดเมลได้จริงทุกคนมันต้องใช้ ต่อมาข้อที่ สาม แอปไทยดีไปโหลดไปสมัครทำอะไรให้เรียบร้อย และสุดท้ายแอป BinanceTH ครับสามารถสแกนที่รูปนี้ได้เลย หรือสามารถไปหาดาวน์โหลดติดตั้งที่ App Store หรือ Play Store เองก็ได้ บอกนิดนึงก่อนครับ ถ้าสแกนตามนี้เนี่ยผมจะได้ค่า referral ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาท ก็สนับสนุนได้นะครับ บอกกันตรงๆแบบนี้เลย ใครสะดวกใจแบบไหนจัดไปเลย เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมเริ่มกันเลยครับ ที่ step ที่ หนึ่ง ลงทะเบียนและการสร้างบัญชี BinanceTH โหลดแอปมาแล้วก็กดเข้าแอปครับ ดูตรงนี้กดที่ปุ่ม Sign up หรือ Login ได้เลย แล้วเข้ามาที่หน้า Login เนี่ยให้กดไปที่บรรทัดสุดท้ายเพื่อสร้างบัญชี BinanceTH พอมันไปที่หน้าต่อไปใช่ปะถ้าใครมีบัญชี Binance Global เนี่ยก็กดปุ่มด้านบน แต่วันนี้เราจะสร้างใหม่ตั้งแต่แรกครับ ช่องแรกก็ใส่อีเมล เหมือนที่บอกว่าต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงนะ เพราะว่าหลังจากนี้มันจะมีการเรียกข้อมูลผ่านอีเมล ส่งรหัสยืนยันด้วย ต่อมาช่องที่ สอง ก็ใส่ password หรือรหัสผ่านครับ ซึ่งจะต้องมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขและอักษรผสมกันเกิน แปด ตัว ต่อมาข้างล่างครับจะมีช่องให้ติ๊ก สอง ช่องใช่ปะช่องแรกก็คือจะเป็นข้อตกลงในการใช้งาน อันนี้จำเป็นต้องติ๊ก แล้วต่อมาช่องที่สองเนี่ยมันจะเป็นการยินยอมเพื่อให้ Binance เนี่ยส่งอีเมลเพื่อการตลาดจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้พอเสร็จแล้วกดปุ่มลูกศรสีเหลืองด้านล่างไปที่หน้าต่อไป อันนี้จะเป็นหน้า captcha ดักจับบอทลองอ่านดูว่าเขาเนี่ยให้เราเลือกรูปอะไรข้างหน้าจอ แล้วเราก็เลือกรูปนั้น เช่น ในตัวอย่างครับเขาให้เลือก calculator หรือเครื่องคิดเลขใช่ปะผมก็กดเลยครับสองรูปปั๊บเอาเวนไม่ผ่าน มี captcha ใหม่ขึ้นมาให้เลือกโน้ตบุ๊กโอเค กด สอง รูปผ่านเรียบร้อย เราไม่ใช่บอทนะเราเป็นคนจริงๆ มาถึงหน้าต่อไป verification คือการยืนยันการสร้างบัญชี ให้เรากดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ send code แอปเนี่ยจะส่งรหัสยืนยันไปที่อีเมลที่เราสมัครไว้ ถ้าอีเมลเนี่ยเรารู้สึกว่าตั้งนานแล้วเขายังไม่ส่งมาเช็ค สอง เรื่องก็คือเราใส่อีเมลถูกต้องไหมหรือข้อที่ สอง เข้าไปดูในเมลขยะหรือ junk mail ครับพอเจอแล้วอีเมลตัวอย่างก็จะตามรูปนี้เลยเหมือนของผมเนี่ยเขาให้ใส่ตัวเลข หกเก้ ก้าศูนย์เก้าสองหนึ่ง เราก็เอาตัวเลขนี้มาใส่แล้วก็มากดยืนยันตรงช่องนี้ เท่านี้ลงทะเบียนเรียบร้อย ต่อมา step ที่ สอง คือการยืนยันตัวตน ให้กลับไปที่หน้าหลักของแอป BinanceTH แล้วก็กดที่ปุ่ม Wallet ทางขวาล่างของหน้าจอตรงนี้พอกดเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่า Wallet เรายังว่างเปล่ามันยังล็อกอยู่ สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือ ให้เรากดปุ่มสีเหลืองตรงกลางตรงนี้ไปเลยครับ Verify now หน้าต่อมาเขาจะบอกว่าเราจำเป็นจะต้องยืนยันตัวตน มีการทำ เค วาย ซี ต่างๆ ถ้าหากเราไม่ทำ เค วาย ซี เนี่ยโอนเงินบาทไทยเข้ามาก็ไม่ได้ ซื้อขายเหรียญในนี้ก็ไม่ได้ โอนเข้าโอนออกรับเหรียญก็ไม่ได้ สรุปว่าถ้าหากเราไม่ เค วาย ซี เนี่ยเราจะไม่สามารถทำอะไรกับแอป BinanceTH ได้เลย เหมือนจำเป็นต้องทำนั่นแหละ ไม่รอช้าเรากดที่ปุ่ม Start ด้านล่าง หน้าต่อมาจะเป็น Declaration มันจะเป็นข้อมูลการสำแดงข้อมูลส่วนตัว ความสำคัญก็คือ มันจะมีคุณสมบัติบางอย่างที่สมัคร BinanceTH ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นพลเมืองอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปอ่านให้เรียบร้อย พออ่านเสร็จก็ติ๊กปุ่มล่างสุด เพื่อยืนยันว่าฉันเนี่ยไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามในการสมัคร หลังจากนั้นก็กดปุ่มเหลือง continue ได้เลย มาที่หน้าต่อไปเขาจะถามว่าเราสัญชาติอะไร ก็เลือกสัญชาติไทยแล้วกด continue มาต่อที่หน้านี้เขาจะบอกว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างมันมี สี่ ส่วน
ส่วนแรกก็คือตรวจสอบข้อมูลส่วนตัว ส่วนที่ สอง ก็คือยืนยันตัวตน เค วาย ซี และตอบคำถาม
ส่วนที่ สาม ก็คือการสร้าง PIN เข้าแอป และส่วนที่ สี่ คือ suitability test แล้วก็ knowledge test เรารู้แล้วต่อไปเราทำสี่ part นี้นะครับ รับทราบกด continue มาที่ส่วนที่ หนึ่ง กันก่อน พอมาหน้านี้ทุกคนเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงออกมาครับ แล้วกดที่ตรงนี้ที่เขียนว่า front of ไอ ดี card หลังจากนั้นเราก็ถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้า เขาแนะนำว่าให้ถ่ายบัตรประชาชนเป็นแนวนอนเนาะถ่ายให้ชัดให้เต็มไม่สั่นเขาจะมี mark down อยู่ว่าให้ถ่ายแนวไหน พอเสร็จก็กดที่ปุ่มตรงนี้ต่อก็คือ back of ไอ ดี card ก็คือการถ่ายบัตรประชาชนด้านหลังนั่นเอง พอเสร็จทั้ง สอง รูปเรียบร้อยก็กด continue ได้เลย หน้าต่อไปมันจะขึ้นหน้าเราที่ถ่ายในบัตรให้ตรวจสอบว่าหน้าเราในบัตรเนี่ยชัดไหม ถ้าไม่ชัดให้ถ่ายใหม่ ถ้าหากชัดเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองด้านล่าง confirm มาที่หน้าต่อไปเขาให้เช็คข้อมูลของเราที่ดึงมาจากบัตรประชาชน ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลภาษาไทยภาษาอังกฤษถูกต้องไหม วันเดือนปีเกิดแล้วก็วันหมดอายุของบัตรประชาชนถูกต้องไหม ถ้าหากไม่มีปัญหาอะไรกดปุ่ม confirm ได้เลย มาที่หน้าต่อไปครับจะเป็นการเช็คข้อมูลในบัตรประชาชนต่อ ว่าเลขบัตรที่เขาดึงมาถูกต้องไหม เลขหลังบัตรถูกต้องไหม แล้วก็ที่อยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัด ถ้าหากไม่มีปัญหาก็กดปุ่ม confirm ได้เลย หน้าต่อไปจะเป็นที่อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งข้อมูลที่ใส่มาเนี่ยจะเป็นข้อมูลในบัตรใช่ปะแต่ถ้าหากใครที่อยู่ไม่ตรงก็สามารถใส่ใหม่ตรงนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัสไปรษณีย์ด้วยนะ หลังจากนั้นก็กด continue หน้าต่อไปเตรียมตัวถ่ายรูปกัน เขาแนะนำว่าไม่ให้ใส่หมวก ไม่ให้ใส่แว่น ไม่ให้ใช้ฟิลเตอร์ และอยู่ในที่แสงสว่างเพียงพอ หลังจากนั้นก็กด continue เพื่อถ่ายเซลฟี่ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะ แต่ว่ามันก็คือการถ่ายยืนยันตัวตนเหมือนไปถ่ายที่แบงค์เลยคล้ายๆกันนะครับ
หลังจากนั้นแอปก็จะให้เลือกว่าให้ เค วาย ซี ผ่านอะไร ผมก็เลือกผ่านไทย ไอ ดี พอเรากดเข้าไปแอปก็จะพาเข้าไปในแอปไทย ไอ ดี เราก็ทำตามขั้นตอน อันนี้ผมไม่ได้อัดมาให้ดูนะ ถ้าทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย จะมีอีเมลแจ้งมาตามรูปนี้
ของผมเนี่ยคลิปอัดกลางคืนนะแล้วก็มาดูอีกทีตอนเช้าสรุปว่าอีเมลเข้าแล้วว่ายืนยันตัวตนสำเร็จ แล้วเราก็กดเข้าไปในแอปไปที่ Wallet แล้วกด Verify Now เท่านี้ part ที่ หนึ่ง ระบบการตรวจสอบยืนยันตัวตนก็เรียบร้อย ส่วนยากสุดไปแล้วทุกคนไม่ต้องตกใจ ต่อมาเป็นส่วนที่สอง questionnaire การตอบคำถาม เขาจะถามว่าเราเนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนแหล่งรายได้หลักมาจากไหนเราก็ใส่ข้อมูลไปเรื่อยๆของเราจนเสร็จต่อมาในส่วนที่ สาม อันนี้ก็สำคัญจะเป็นการสร้าง PIN หรือตัวเลข หก หลักเวลาเราใช้เข้าแอป รหัสผ่านเข้าแอปนั่นเองก็ใส่ไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็ใส่อีกครั้งกดปุ่ม confirm ง่ายๆ ต่อมาในส่วนที่ สี่ จะเป็นการทดสอบ suitability test แล้วก็ knowledge test suitability test ใครเคยทำแบบประเมินความเสี่ยงในการลงทุนกองทุนรวมของแบงก์อ่ะมันก็จะคล้ายๆกันเราก็ตอบคำถามไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเรายกตัวอย่างคำถามนะเช่นเขาจะถามว่าถ้าขาดทุนถึงปริมาณเท่านี้เนี่ยคุณรับได้ไหมคุณจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยซึ่งพอสรุปออกมานะครับ suitability test ของผมเนี่ยระดับความเสี่ยงของผมเป็นระดับกลาง เราเป็น Bitcoiner ไงไม่ใช่แบบเล่นเหรียญเอาคอยมากๆ ดังนั้นผมก็อยู่ในระดับนี้แหละกลางถูกต้อง ต่อมาในส่วนที่ สอง knowledge test เป็นการทดสอบความรู้ อันนี้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเครียดนะครับแต่ละข้อเนี่ยมันอาจจะยากง่ายไม่เท่ากัน ถ้าหากเราเลือกผิดเราสามารถเลือกคำตอบที่ถูกได้กด continue ไปเรื่อยๆ แต่จริงๆ แนะนำให้อ่านนะเพราะว่ามันเป็นความรู้ทางคริปโตทำเสร็จจะมีคะแนนด้วยนะครับหลังจากนั้นก็กด continue เท่านี้ครับเราก็สามารถใช้งาน Exchange BinanceTH ได้แล้ว ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการซื้อ Bitcoin ใน BinanceTH ใครเคยดูคลิปมี สี่สิบ บาทก็เริ่มต้นออมได้แล้วบ้างที่ผมเคยทำไปครั้งก่อน อันนั้นผมซื้อใน บิทคับ ครับ ซึ่งมันง่ายแล้วก็รวดเร็วมาก คราวนี้เรามาลองซื้อใน BinanceTH กันบ้าง ขั้นตอนแรกคือโอนเงินไทยบาทเข้าไป เริ่มที่กดที่ wallet เหมือนเดิมทุกอย่างเริ่มที่ wallet หมดเลยทุกคนพอกดที่ wallet ใช่ไหมมาที่หน้านี้เนี่ยถ้าหากคุณมีคริปโตคุณอยากจะโอนเข้ามาใน BinanceTH ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ครั้งนี้เราจะโอนเงินไทยบาทเงิน fiat ของเรานี่แหละจิ้มไปที่รูปตรงนี้เลย มาที่หน้าถัดไปครับการฝากเงินไทยบาทเนี่ยขั้นต่ำสุดของ BinanceTH เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็สูงสุดคือ สี่ ล้านบาท แล้วมันจะรีเซ็ตทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ของ บิทคับ เนี่ย minimum สี่สิบ บาท แต่ของ Binance จะเป็น หนึ่งร้อย นะ วันนี้ผมก็จะฝากขั้นต่ำไปเลยครับ หนึ่งร้อย บาท ใส่ตรงนี้ ช่องทางโอนมีช่องทางเดียวก็คือ Mobile Banking ไม่มีค่าธรรมเนียม อันนี้ก็คือเหมือนเราสแกนจ่ายทั่วไปเลยทุกคน ฝาก หนึ่งร้อย บาท เราก็จะได้รับ หนึ่งร้อย บาท กดปุ่ม Confirm ถ้าเข้าหน้านี้มาเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารไปด้วยครับ บรรทัดแรก Bank Account Name ก็คือเป็นชื่อบัญชีธนาคาร ซึ่งจะต้องเป็นชื่อและนามสกุลเราที่ตรงกับบัตรประชาชนเท่านั้น ในส่วนนี้ไม่ต้องใส่อะไรเพราะว่าระบบเขาใส่มาให้ตามที่เรา เค วาย ซี ไปแล้วแล้วมันแก้ไขไม่ได้ บรรทัดต่อมาเป็น Bank Name ก็คือให้เลือกธนาคารนั่นเอง บรรทัดต่อมาก็จะเป็น Bank Account Number ก็คือเป็นการเลือกบัญชีธนาคาร ใส่ให้ครบหลังจากนั้นก็กดปุ่ม Confirm และพอมาที่หน้านี้เนี่ยมาครั้งแรกเขาก็จะสอนเราก่อนนะว่าถ้าหากเรากดปุ่ม Confirm ข้างล่างอีกครั้งเนี่ยแอปจะเป็นการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้เราเซฟภาพ คิว อาร์ Code นั้นอะเอาไปทำการโอนเงินในแอปธนาคารข้างนอก เออ อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ พอเข้าใจแล้วกดปุ่ม Confirm ข้างล่างได้เลยครับขวามือ แล้วมาที่หน้านี้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลเงินที่เราเนี่ยจะโอนเข้ามาในแอป มีหมดเลยว่าเราชื่ออะไรโอนผ่านแบงก์อะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วอย่าลืมนะครับกดปุ่มเหลืองตรงนี้เพื่อเซฟ คิว อาร์ Code ก่อนเซฟรูปไป พอได้รูป คิว อาร์ Code เรียบร้อยเราก็เข้าแอปธนาคารปกติเลยครับไปโอนเงินมาให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้น่าจะชินกันแล้วนะ จริงๆ การมี คิว อาร์ Code มันง่ายมากเราเนี่ยไม่ต้องคีย์มือให้มันผิดพลาดเลย พอโอนเงินเรียบร้อยเนี่ยก็สลับกลับเข้ามาที่แอป BinanceTH ครับแล้วก็กด Confirm มันก็จะขึ้น Transaction Processing ในการโอนเงินเข้า Exchange เนี่ย Binance เขาให้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะ ถ้าหากเราโอนไม่ทันเนี่ย transaction ที่รอแบบนี้มันก็จะ cancel ไปเอง โอนเสร็จรอแป๊บหนึ่งไม่นาน แล้วไปเช็คที่ wallet ตอนนี้เงินที่เราโอนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ ใครสังเกตบ้างว่าเราโอนมาร้อยหนึ่งแต่ทำไมมันขึ้น เก้าสิบเเก้าจุดสี่สี่ ไม่รู้ว่าเขาไปแปลงเป็น stable coin หรือเปล่า แต่พอเรากดเข้าไปดูในส่วนของการรับเงินเข้ามาเนี่ยเราก็มีเงิน หนึ่งร้อย บาทเต็มนะ ข้อนี้เก็บความสงสัยไปก่อน ขั้นตอนต่อมาก็คือการนำเงินไทยบาทไปซื้อบิตคอยน์ใน BinanceTH บอกเลยว่าง่ายง่ายที่สุดในโลกแล้วทุกคน มาที่หน้าหลักสังเกตปุ่มสีเหลืองตรงกลางไหม buy slash sell เรากดตรงนั้นพอกดเข้ามาที่หน้าต่อไปเนี่ยมันดูง่ายมาก เรามีเงินไทยบาท ที เอช บี ใช่ปะแล้วบรรทัดข้างล่างที่เป็นสีเขียวที่เขียนว่า ยู เอส ดี ที นั่นหมายความว่าถ้าหากเราต้องการซื้อ ยู เอส ดี ที เนี่ยเรากดซื้อไปได้เลย แต่วันนี้เราไม่ได้ซื้อ ยู เอส ดี ที สีเขียวไง เราจะซื้อ Bitcoin ดังนั้นกดไปที่สีเขียว ยู เอส ดี ที ครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าต่างมาให้เลือกเหรียญเยอะแยะมากมายใน Binance เนาะที่ซื้อขายกันได้ เราเลือก btc สีส้ม Bitcoin นะจ๊ะ ไม่เลือกตัวอื่น แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินบาทเข้าไปครับ ใส่เลข ผมกด max ไปเลยครับ ใส่ หนึ่งร้อย บาท แล้วมันจะคำนวณให้ดูคร่าวๆว่าเราเนี่ยจะได้ Bitcoin ทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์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 สองแปดเก้าสอง btc จะเห็นได้ว่าในหน้าจอนี้เนี่ยถ้าหากเราไม่กดซื้อทันทีเนี่ยจำนวน sat ที่ได้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย เพราะว่าราคา Bitcoin มันขึ้นลงตลอด เห็นไหมตอนนี้เนี่ยเหลือเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองแปดเก้าหนึ่ง btc แล้วนะ ผมก็ลองกด preview order ดู เอ้าสรุปว่าก็ยังได้ ศูนย์จุดศูนย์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 สองแปดเก้าสอง เหมือนเดิม แล้วเราเนี่ยจะต้องกด confirm ภายในเวลากำหนด ข้างล่างมันจะเป็นวินาทีอยู่สังเกตปะซึ่งถ้าหากเราไม่กดในเวลาที่กำหนดเนี่ยด้วยราคา Bitcoin ที่มันเปลี่ยนเนี่ยเราอาจจะได้ sat ไม่เท่าเดิม อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเล็กน้อย แต่ว่าจริงๆมันไม่ค่อยมีนัยยะนะส่วนนี้ เพราะว่าเราซื้อราคาตลาดอยู่แล้ว นี่ครับซื้อเรียบร้อย ตอนนี้ผมได้มาแล้วครับ ศูนย์จุดศูนย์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 สองแปดเก้าสอง btc ซื้อด้วยเงินไทยบาท หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยหนึ่ง btc เท่ากับ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสิบหกจุดสี่ บาท แล้วพอเราเข้าไปดูใน wallet มันโชว์เรียบร้อยว่า หนึ่งร้อย บาทของเรากลายเป็น Bitcoin แล้วนะฮะ มูลค่าตอนนี้คือ เก้าสิบเก้าจุดสองสี่ บาท หรือ ศูนย์จุดศูนย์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 สองแปดเก้าสอง btc ที่มันไม่ได้ หนึ่งร้อย บาทเต็มเนี่ยมันอาจจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะ อย่าลืมใน Exchange แล้วก็เหมือนที่บอกว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกคน แล้วข้อสงสัยที่ผมบอกตั้งแต่แรกที่บอกว่ามันมี เก้าสิบ กว่าบาทมันไม่เต็มร้อยแต่ว่าพอเรากดซื้อ Bitcoin ด้วยเงินไทยบาทเนี่ยเรากดซื้อได้ หนึ่งร้อย บาทเต็มนะ อันนี้โอเค เท่านี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัคร Exchange BinanceTH การโอนเงินบาทเข้าไป แล้วก็ซื้อ Bitcoin ใน Exchange นี้ง่ายมากๆ สรุปคอนเทนต์ง่ายๆนะ ถ้าต้องการสมัคร BinanceTH เนี่ยก็ให้เตรียมอีเมลที่ใช้ได้ บัตรประชาชนแล้วก็แอปไทยดีโหลดแอปมาก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ และในส่วนที่เราจะต้องส่งรหัสไปที่มือถือหรืออีเมลก็เช็คให้ดีใส่ตัวเลขให้ถูก แล้วข้อต่อมาครับการซื้อ Bitcoin เนี่ยง่ายมากนะ แต่ว่าโอนขั้นต่ำเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็น บิทคับ สี่สิบ ซึ่งจากที่ผมโอนมาให้ดูไม่ว่าจะเป็น บิทคับ หรือว่า BinanceTH เนี่ย Exchange เนี่ยเขาพยายามออกแบบให้ทุกอย่างมันใช้งานง่ายแล้วมันง่ายจริงทุกคน มันไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าแต่ละแอปมันก็ใช้งานต่างกันใช่ปะแต่ว่าขั้นตอนอ่ะมันจะคล้ายๆกัน เราจะทำอะไรแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีสตินะ แล้วก็เข้าใจว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ กดอันนี้อะไร อันนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ย ในคลิปนี้ที่พยายามอธิบายช้าๆก็เพราะแบบนี้แหละ ต้องการให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าในแต่ละ step เนี่ยมันง่ายจริง ด้วยความที่มันง่ายนี่แหละ ถ้าหากผิดพลาดมันไปเลยไง ในส่วนการสมัครและการซื้อโอกาสผิดพลาดมันไม่ค่อยมี แต่ว่ามันจะไปเจ๊งตอนที่โอนออกตอนที่ขายอะไรแบบนี้เออ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ สอนทั้งสมัคร Exchange BinanceTH ซึ่งเป็น Exchange ที่ได้รับการรับรองจากกลตใช้ได้อย่างปลอดภัยในประเทศไทย รวมถึงการซื้อ Bitcoin ในนี้ก็ง่ายมากๆ อย่างที่ผมบอกแหละแต่ละ Exchange เนี่ยมันจะมี ขั้นตอนแตกต่างกันเล็กน้อยแต่คอนเซปต์โดยรวมก็คือคล้ายกันทำทุกอย่างก็มีสติ ถ้าหากมีข้อสงสัยติดตรงไหนคอมเมนต์มาถามได้เลยนะฮะเวลามีค่าศึกษาบิตคอยน์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ